สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อิ่มยังพี่แซม น่าจะอิ่มแล้วนะคะ วันนี้ก็อีกวันนะคะ คุณปู่ก็ ทำความคุ้นเคยกับพี่ขวัญเหมือนเดิมค่ะวันนี้ เป็นวันที่สองนะคะ วันนี้คุณปู่ก็จะ มาพาพี่ขวัญนะคะวอร์มร่างกาย เดินออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ คุ้นเคยกัน แต่วันนี้เราจะไปเดินเป็นคู่ค่ะ พี่แซมไปด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณปู่ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ คุณพี่ขวัญมาแล้ว
แซมเดินนะฮะนี่
วันนี้เราจะไปออกงานคู่ค่ะเพราะว่า วันงานเราต้องไปด้วยกันค่ะ งานนี้ ได้เจอแน่นอนนะคะทั้งพี่ทั้งน้องนะคะออกงานคู่ อนาคตไม่แน่ไม่นอน ถ้าท่านใดอยาก ได้สองพี่น้องนี้ออกงานก็ จับจองไว้ได้ค่ะ เพราะว่าน่าจะโควิดซา
เอาพ่อลูกด้วยก็ได้
เอาพ่อลูกก็ได้ เอาเผื่อเขาอยากเจอสองพี่น้องอย่างนี้หรือว่าอยากเจอสองพ่อลูก
เอาไปสามเลยนี่ควานสอง
เอาไปสาม
เชือกหนึ่งก็ล่ามท่อเอาล่ามไปข้างหน้าแล้วก็ล่ามข้างหลัง
แรงไงเทียบได้เลยไหน
เวลาไปข้างหน้าแรงข้างหลังดึงไว้
อ่ะพี่แซมมาอาบน้ำก่อน
แอบลบเลยใจนี่หมดเลยเนี่ยมาเลย เดิน เดินเลย
มานายตัวซับเมื่อกี้โดนแล้วบ่ไหน
ให้ เฮ้ยลงลงลง เฮ้ยลง
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะ โอ้ ก่อนจะไปวอร์มร่างกาย
เฮ้ยลงมา เฮ้ยลงมา
จำบิ๊กบึ้นเลยการเงาในแล้ว
คือก็อยู่ที่ประตูเขาเนี่ย
อ่ะ นอนนอนนอนติดเสา
นี่เฮ้ยลง จำบิ๊กบึ้นเลย เฮ้ยลงมาเอาลง ฮึบ
โอ้โอ้กว่าจะได้ทิศทาง
ตามลงมา เฮ้ยเฮ้ย
ดูดู
ตามลงมา เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอ่ะเห็นไหม ตามลงมาตามลง
ดูดูทุกคันเอา หมุนหาทิศทาง
อะไรกัน
ไม่ถนัดไม่ถนัด
ตามลงมา ตามมาตามมา ไอ้นี่บิ๊กเด็กเลยนะตามมา ตามลงมา
นอนลงนอนลงนอนลง
แย่ลงมาแย่ลง ลงมามา ไอ้กันหน้ามาดิ้งบิ๊กเนี่ยมาสวยเฮ้ย เฮ้ยมา
เอา
ครับ ไอ้เบอร์พูดถึงไง
ให้หลับ จะได้นอนอาบสบายๆไม่ยอมหลับ
นั่น
ไม่อยากนอนไม่อยากนอน
ไร ไอ้บิ๊กบื้นนะแกบิ๊กกับบื้นนะ
อยากอาบผ้านี่เนาะ พี่ขวัญยืนรอนะคะยืนรอ พี่ชาย
ลงมา มา ลง ลงมา มา ลง ลงมาลง ลงมา
ไม่รู้ว่า
ลงมาไอ้บิ๊กตัวใหม่ มา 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 เร็วมา
ครับแสดงเนี่ยไม่ว่างๆแสดงเนี่ย
มา
ยุทธทันทีเนี่ย
ไม่ยอมนอนครับ
เร็วนะ
เวลาเจียงห้อยอะไรที่วิ่ง
มา เอา โอ้เก่ง
อ่ะเดี๋ยวเราให้ พี่แซมเราอาบน้ำสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเดินรอๆคู่กันไปเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนทิศทาง
ขวดเสียงาครับอาบตรงนั้นอาบไม่ได้เดี๋ยวงา
โอ้ อาบตรงนั้นเดี๋ยวโดนปูน พี่แซมเลยไม่อยากนอนตรงปูนนะคะ มานอนด้านนอก
เขารู้มาก ไม่เขารู้มากกลัวงาเสีย
เขารู้มาก <laughs> กลัวงาจะไปกระทบกับปูน โอ้ผู้จัดการของเรา พร้อมนะคะพร้อม ต้องฉีดเอาดินออกก่อน พี่ขวัญไม่อาบเหรอ
ไม่อาบหรอก
พี่ขวัญ
กลับมาค่อยอาบ
<laughs> พี่ขวัญไม่อาบนะคะกลับมาค่อยอาบอย่างนี้
เดี๋ยวกางเกงเปื้อนกางเกงใหม่ด้วยเนี่ย
เก่งไหม
เพิ่งซื้อได้3 ปีเองเนี่ย
เดี๋ยวรอพี่แซมอาบน้ำเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเดินคู่กัน
เอาละกัน
เอา
เฮ้ย ฮะ
สวัสดีครับ เฮ็ดจังไดเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ
ตอนนี้พี่แซมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อม เท่าในจุนเตี้ยควันจุนปฏิ
ตอนนี้ฮะไม่กินโปรตอนตุปตลาดเราตามตองเราแล้ว
อัตเลตร้อน
เดี๋ยวเดินคู่ดูนะเดี๋ยว
อย่างนี้ อย่างนี้เลย มนุษย์กินยอ
<laughs> อนาคตนะคะออกงานคู่ฮะออกงานคู่ ไม่ใช่ได้เดินเลาะคู่นะคะ
ระเบียบของวันที่24เชือกแรกเดินหนึ่ง
โอ้ อย่างเงี้ย พี่ขวัญเดินหนึ่งใช่ไหม
ใช่สองแล้วก็สามเชือก
อ๋อ
สาม แถวสามสามเชือกแถวสี่สามเชือก
เดี๋ยววันที่24นะคะเดี๋ยวมีงานนะคะพี่ขวัญต้องนำหนึ่งนะคะวันนั้นพี่ขวัญจะได้ ใส่แยงแล้วก็ ขนพระพุทธรูป
ใส่พระ
ใส่พระ
วันนั้นพระจะ ประดิษฐานอยู่บนหลังแยงที่ขวัญนะครับน้องขวัญ
อ๋อ จะมีพระพุทธรูปนะคะประดิษฐานอยู่บนแยงที่พี่ขวัญได้คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญ
ถือว่าเป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลของพี่ขวัญนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นบุญ เพราะว่าเป็นของจังหวัด
เป็นบุญอย่างยิ่ง พี่ขวัญก็เลย วอร์มต้องเดินก่อนเพื่อนนะคะให้พี่แซมเดินตามหลัง
ประมาณนี้แหละ
โอ้โหดูความสง่าของพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็ วอร์มเหมือนเดิมค่ะเดินไปอ้อมหมู่บ้าน
20 21 22 23ต้องมาวอร์ม
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณปู่ก็
24 ก็
วอร์มไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่คือวันที่2ของการมาวอร์มพี่ขวัญ เพื่อสร้างความคุ้นเคย ระหว่างช้างกับควานนะคะ วันนั้นจะมีช้างไปทั้งหมด10เชือกนะคะ
10 เชือกครับ
10เชือกเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าเชือกไหนบ้าง ติดตามได้เลยวันที่24
ช่วงเช้าครับ
ช่วงเช้านะคะ
น่าจะเริ่มขบวน 7 โมงเช้า เริ่มตั้งขบวนนะครับ
เริ่มตั้งขบวน7 โมงเช้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ ใช่ไหมครับ
ที่ศาลากลางหลังเก่าครับ
ที่ศาลากลางหลังเก่าจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
จะไปที่ วัดกลางพระรามหลวง ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสได้ นำพญาคชสารนะครับไปให้กับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นปางไหนนะครับเป็นของจังหวัดนะครับที่ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์เคารพนับถือนะครับกราบไหว้นะครับได้ขึ้นประดิษฐานบนหลังนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
เป็นสิริมงคลกับพี่ขวัญนะคะเพราะว่าพี่ขวัญของเรานี่ส่วนมากจะได้ออกงานใหญ่ๆนะคะ ถือว่าเป็นบุญ
งาน250 ปีของพระเจ้าตากก็ออกมาแล้ว
ฮะ <laughs> Very good โอ้ มีมาเจ้าเจ้า very good อีก อ่ะตอนนี้ก็วอร์มดูค่ะ การเดินของสองพี่น้อง ก็แบบชิวๆสบายๆยามเย็นนะคะบรรยากาศ ค่อนข้างดีมากนะคะวันนี้ฝนตก พี่แซมเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
สบายดี ชิวๆ
มาดีจ้า
ดูบรรยากาศนะคะกินลมชมวิว วันนี้ก็จะขาด หมูแบรนด์ไปหน่อยนะคะนี่
หมูแวนไปเป็นเด็กวัดแล้วครับ
ไปเป็นเด็กวัดแล้วค่ะตอนนี้ไม่มาบ้านตากลางแล้ว
อยู่โน่นตื่นมาตอนเช้าใส่บาตรแล้วก็เดินตาม เห็นขับรถนะครับเป็นโชเฟอร์
ขับรถ เป็นพลขับเป็นเด็กวัดนะคะช่วงนี้
ขับรถดำนะครับขับรถดำ
<laughs> ไม่ยอมมาบ้านตากลางนะคะ
ก็ไปขับรถเดินขับรถตามพระอาจารย์
ขับรถตามพระอาจารย์ เลยไม่ได้มาขี่ช้างด้วยเลยนะคะช่วงนี้ ถ้าหมูแบนอยู่วันนี้น่าจะได้ขี่สัก ไม่เชื่อพี่ขวัญก็พี่แซมนะคะวันนี้ เลยอดเลย ก็เดินแทบจะไม่ทันช้างนะคะนี่ถ้าถอยหลังก็ นี่ก็จะอ้อมหมู่บ้านก่อนนะคะ
ที่สปาที่แจ้งให้เราเด้อในวัน
อะไร
แกเรือ
แกแล้ว
เป็นวันนี้
แก
แกเรือแกเรือ พูดเสียงแกเราเด้อทางนี้เลย
ตะบี้คอยทายเขามั้ง ตอนนี้ก็
แม่ที่มันจะเราเนี่ยเอาก็เป็นแม่เนี่ยก็มาเศร้า
เดินทางมาห้อยก็ขึ้นเนาะมาถึงบ้านน้องตะวันเนี่ยมังแม่กันเจียงโปะเนี่ยนะ
เบอร์ก็มอเลย
ถึงน้องตะวันนะคะงาใหญ่งายาว
รออะไร
น้องแม่ตรึงแล้วไหม คุณปู่เห็นยังว่า ช้างทำไมงาออกเร็วมาก
อ๋อแต่ตอนเราได้ตะลีนะ
ปรุงตื่นแล้ว
นี่เบอร์กลาบิเซียเลยไม่ขับก่อน
ตายแล้วตะลี
เอา
เฮ้ยลืมหัว
โอ้เกือบลืม
อ๋อกี่ก่อนเลยไอ้ก็กินก่อนเลย
เนี่ยนะ กิน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเราช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ